ดีพี่น้อง มากินผัดหอยนะแม่หมอนเด้อพันหอย แจ่วส้มมะนาวพี่น้อง แล้วก็ตำถั่วมักแตง มาเด้อกินน้ำแม่หมอนเด้อหมดทุกคน เอฟ ซี ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยต่างประเทศ <laughs> มันน่ะเด้มือกินเนื้อหั่นเด้
มาเลย สบายดีพี่น้องยามแลงเนาะไปที่หากทุกคนเด้อทั้งไทยและลาวต่างประเทศเด้อ
สบายดีพี่น้อง มามา มากินข้าวแลงนะแม่หมอนเด้อ
ผัดหอยเชอรี่พี่น้องตำถั่ว
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนแลงนำกันเด้อ
ซื้อมาตั้งแต่มื้อก่อนพุ่นแหละตั้งแต่มื้อกินเนื้อพุ่นแหละ หัวมันงามๆเนาะขิงหัวบักใหญ่เนาะ
อืมอืมหัวใหญ่กระดอกกระเดียเนาะ
ซื้ออืม ซื้อไปเลย พอสิปิ้งผัดบ่มีไม้อันเด้ บ่มีไม้เสียบ บ่มีไม้เสียบเลยบ่ได้ปิ้ง
ค่ะ
ก็เลยพัดเอา บ่ได้ซื้อมาไว้ไม้เสียบ
อืม สุดยอด ผักเป็นหยัง
ก็
อืม
มาเด้อเพื่อนๆมาทุกคนสอนเด้อ ลูกๆหลานๆน้องนุ่งมาทุกคนมากินกันเด้อ
ติบใหญ่ได้ผลมา มันติบน้อยนะ
เขาอยากจะติดน้อย มาแค่ติดเขา
หืม
มีขึ้นมาเพียง
เอาเอาให้เอาติบข้าวขึ้นมา
บ่มีเขา บ่มีเขาไปซื้อขึ้นมา
เอามาแบ่งเอา
บ่แล้วเขาไม่หยัดจะติดน้อยแล้วมีอยู่
โอ้เอา
คอยให้เจ้าขึ้นมานั่น
เอาติบข้าวน้อย
เออหยัดสองติ๊บไม่หยัดสองติ๊บ
เดี๋ยวติบข้าวเป้า
บ่ได้ให้เอาติ๊บเขาเป่า
แล้วเอาไปเอามา
ติ๊บเขาตัวมันมีแล้ว โอ้ยลูกเอ้ย
ตังบ่ครับ
หยัดเขาต้องหยัดสองติ๊บ
เป็นไงตำถั่วแซ่บบ่
มันจังบ่ยากบ่ได้จุกใส่ผ้า
เนาะออกเปรี้ยวหน่อยหนึงเนาะ อืม แม่พันธุ์กินคือกระปุ่นนั่นแหละเป็นตาแซ่บแต่แม่
แบบนี้แสบห่อผัก มันมีสลัด มีสลัดห่อ ให้ค่ะ
เอาเราคิดว่าอันอันนั้นได้นางงัวบ่มีหมอนสืบเป็นนางเข้มบ่ของเยอะเยอะ
บ่แล้วเอาเขาส่องผิดมันแข็ง
ฮะ
เอาออกเมี่ยนมันอ่อน
โอ้
ขอยใช้ช่องผิดเมี่ยนเด้
ยังล่ะผัดเผ็ดบ่ยัง
รอผัดจุฬา ผัดพันกับแก้วสุก
อืม สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคนเด้อ ตำถั่ว กระเหมาะอยู่เลย ทอด
แซ่บบ่
แซ่บ ตำตัวกับแซ่บ
อืม
ยังอีก
จ้ะ
ยัง
เป็นหยัง
สังเกตว่า
ฮะ
พี่น้อง เริ่มต้นแต่ตำบักหุ่งสอง ตำบักแตงสอง ตำถั่วอย่างเงี้ย
อาหารบ้านเฮาเนาะจะสิเฮ็ดหยังกินเนาะมีแต่
นะ
เนาะ
ตำถั่วตำแตงตำบักหุ่ง
ไปตลาดก็มีหยังก็ซื้อมักแตงมักถั่วมักเขือเนาะพี่น้องมาไว้กิน
เป็นยังไง
ยังเขือไอ้ได้มื้อหน้าสิเนียนมะเขืออีก
เนาะบ่กินลายมือนะเห็นคือว่า
<laughs> มื้อหน้าสิเผามะเขือเนียน ก็แซ่บคือกันได้พี่น้องเอ้ย
เบนเขาขายมันใหม่บ่แม่
นี่
ยืดเงี้ย
คืออยากอีกนะหมดเลยไหม
หยังก็บ่มาก้อยกิน
อืมหลายๆแล้วมากมาของผมนั่นน่ะเนาะ
คือหมากหนึ่ง
ก็ขอยบ่ซื้อบ่ขอยเจ็บกระเพาะ ไปใหม่ขอยกินแล้วขอย
เจ้าก็บ่กินแหม
ลุกลุก
มาพี่กิน
เจ้าสิเฮ็ดบ่ล่ะ
เนาะพี่น้อง
อืม
คันเจ้าสิเฮ็ดเราค่อยซื้อแต่ขอยบ่เฮ็ดนะ
อ่ะ
อืม
เออเอาเห็ดเอง
เห็นหลายๆก้อยบ่
ต้องรับปากนะนะ
อืม
อืม
เพราะว่าเขาเก็บแต่ดอกมัน ไปฉุบกิน
ต้นน้อยๆสูงนะ
เอ็ดกระเพี้ยวอยู่
ต้น
เดี๋ยวมันต้นชำซานะ
สูงกว่าต้นซ้ำซ้าย
มันมีไม้สุดใส่หอย
อืม
จะพักสะเม็ด แนวมันใส่บักตัวน้ำซอยบักตัวใส่
สูบยังก็
ซอยปีใส่น้ำ
สูบลิ้นไหมฮะ
มันไม่ใส่หอย
อืมยังอยู่บ่ละหอย
แล้วเท่านี้แล้ว
อืม มันกินบ่เบิดดอกทอดได้ผลนะ
อืม
ผัดได้ผล
ทอดพัดอะไรทีนี้
อืม
มาลายมือ
อยู่ในถุงย่างหัวบักหลายเนี่ย
นี่แหละมันทอดน้ำได้สำเร็จ
อืม
ตอนมันทันทอดมันลายมันทอดน้ำได้สำเร็จ
หอยยังก่อน
ตอนแม่ซื้อสุดนั้นไล่ลายเห็นแม่เนาะทงหนึ่งเนาะ
ก็ได้เลย
อืม เท่าไรก็แม่
สำคัญ
ก็ใครเลยอ๋อ
สิบพัน สามกล่อง
มันเป็นโล
หอยนี่
นี่ก็สามกล่องสิบ
ฝนฝนตกมันแห้งขึ้น น้ำเกิน
ใครแต่คนเศร้าเหรอ
หอยลายตลาดนะ
อืม
หอยเลยเขาเอาหอยมาขายหอยเชอรี่นะ
หลายหอยปังหอย
เป็นกระสอบเป็นกระสอบ แล้วก็ไปหามาสิค่ะ
อืม
ห่วยห่วย
เจ้าหัวเจ้าไม่น่าฮะ
แล้วเห็นหน้าต้องไปหน้า ต้องน้อยๆค่ะต้องใบน้ำมา
อืม
ตามไหน
มันดูมองน้ำไป
บ่ซื้อเป็นหน่วยซื้อแบบนี้ข้าวต้มแกะเป็นหัวมาขายน่ะ ก็พอซื้อสามกล่องสิบ
เออ เอามาซื้อเป็นหน่วยค่ะ
หัวบักใหญ่
มันได้น้อย ซื้อสำเร็จโลดแบบนี้เออได้ได้
อืม ไม่ได้
ก็เรียกว่าจีหอย
อืม
โอ้คำจามมาแซ่
อาหารบ้านนาพี่น้องเอ้ย
เหมือนผักข้าวทองแบบ
หอย
ดูเลยจ้ะ
ทอดกรอบๆแล้วจังมาผัดเผ็ดคักแต่ไหนอืม
น้ำมันโบราณ แม่ว่าจะทอดกรอบๆน้ำมันโบราณ
อืม
เลยแบบนี้ น้ำมันลายทอดกรอบๆพันกับปุ้น
อืม
แค่
มันบ่คือถึงนี่นะเนาะ
หึ
ได้เที่ยงคืนก็พากันลงมาตำหูกินเดี๋ยวนี้มันกินบ่ได้คือตะกี้นี่เนาะ <laughs> แต่ยังเป็นเด็กน้อยขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ย แต่ตอนยังซ้ำไปคิงนี่ ก่อยก็เวลาลงมาตำหูกินแล้วกลางคืนนี่พากินสม
เรามักมักเลยสมเองนอนบ่ค่อยมัก
เบิ่งหนังแล้วก็ตำนะ
วันนี้ มาเปลี่ยนอีแม่เพิ่นมักกินสมเดี๋ยวนี้ค่ะ
มาก็ได้แล้วเดือนช่วยแล้วตอนออกต้นหัน ต้องไปเดือนหนึ่ง ผ่าตัดอีกเดือนหนึ่ง ไปกินสุก
อดมาลายมือบ่
อดเดือนขลำ
<laughs> พอกินได้แต่ก็กินได้พี่น้องแนะนำเลย
เพิ่นกินเต็มสติ้งเลยเห็นบ่เพิ่นออกมาจากโรงหมอกะ ธรรมดาได้
บัดนี้ไม่ได้ขลำนะ คือจากปนครบหน่อยใส่เอง ยังไม่สมอยู่ได้
กบกับบ่ซูมีเขาไปใส่เบ็ดกบกับบ่ได้
ยังสิยำยามน้ำมันสมยังพันได้กินน้ำมันสม
ยำยามอีกบ่แม่
เค็ม
กินโลดนะ
จะตำกินมึงล่ะ
ไปกินยำยามก็
เกลือ โอยา ของดองครับ
จะเข้มแล้วมันบ่ล่างเนาะปั่นมาตามโลก
อันนั้นไหนต้องล้างก่อนบ่ไม่สม้
โอ ยจะเป็นได้
พี่น้องเอ้ยแม่น้อยตำน้ำไม่สม
อืมค่ะปัญญังเนาะมันก็
<laughs> กิน กิน
มันก็เข้มเลยเนาะ
กินบ่ได้เลยใส่ทั้งน้ำปลาใส่ทั้งปลาแดก
โอ้กบองค์กร
อืม ตำน้ำมันสมให้จะไปใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาแดกน้อยหนึ่ง
ได้บ่ฮู้เนาะ
เพราะว่าจะไม่ชมนะมันมันอมเกลือแล้วมันเค็มมีความเค็มอยู่
เขาบ่ได้เห็ดเค็มกินหมูโลดน้ำมันสมข่อยบ่เค็ม
อืม
ข่อยเห็ดพอดีนัวคือหยังน้ำมันสมข่อย
ใส่ทั้งเกลือทั้งน้ำปลา
อืม
ตำแล้วแล้วซีบางคำหนึ่ง กินบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย
มันจักแซ่ว่าเพิ่นปรุง
ตำหมักถั่วนิดนึงก็คือใส่แต่ปลาแดกแล้วก็บ่ต้องใส่เกลือใส่น้ำปลาอีกพอ
อืมเอาก็บ่ได้ใส่ใส่แต่ปลาร้า
เกลือบ่ใส่ดอก
อย่างเดียว
ตำหมักถั่วตำหมักเขือตำหมักแตงใส่ปลาแดกอย่างเดียวน้ำปลาบ่ต้องใส่ เกลือบ่ต้องใส่ ใส่แล้วมันก็เค็มอยู่แล้ว
ปลาแดกจ้างเนี่ยปลาแดกจะซื้อปลาแดกแม่บุญล้ำ
อ่า น้ำจิ้มไผว่าคือมาอร่อยใช่ปะ
เสื้อไปใส่มันก็บ่เห็นบ่ ได้ยินเสียงบ่บ่เห็นเสียงไปซะเสียง
ไปฟันปลา กินเขา
ชาติเนี่ยมันชื่อผู้ใหม่ของมันเนาะ
หลายๆเดือนนะ
อันนี้ไหน
อืม
อืมตัวเก่านี่ย่างไปย่างมากับเจ๊ศาสตร์เก่า <laughs> มันขาด
คือเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
แม่จะกินน้ำปลาเยอะ
เอาคลิปนี้ค่ะแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้น้อง ส่องน้องน้องพิงให้มอนเด้อพี่น้องเด้อ
อืมสิลืมซื้อซ่องเจ้าของเลยพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย